ต่อไปเป็นพลังงานราศีพฤษภนะฮะ Taurus โอเค ในหัวข้อความรักครั้งใหม่ของคุณ ความรักครั้งต่อไปของคุณนะครับ ที่ผมลงไว้ในชุมชนนะฮะเข้าไปโหวตได้นะ แล้วก็นอกจากโหวตแล้วก็ยังมีข่าวสารอัปเดตอะไรคุณเข้าไปดูที่นั่นได้ตลอดเวลานะครับ ช่องนี้คือช่องของทุกคนนะครับโอเค ใช้เกณฑ์ความเชื่อตาม เดิมของคุณนะฮะตามความเชื่อส่วนบุคคลเดิมนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 111 นะครับ สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะกดเข้าร่วม โอเค พฤษภ Taurus ความรักครั้งต่อไปนะฮะ ของ Taurus ชาวราศีพฤษภ ของสวยๆงามๆอย่างนี้เนี่ยเด็กนี้เนี่ยผมคิดว่า Taurus น่าจะชอบมากๆนะครับผม เพราะว่าเจ้าเรือนคือวีนัส โอ้โห โอเค อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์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  กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอ่ะ ขอบคุณมากๆครับเริ่มกันนะฮะพลังงานโดยรวมของความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะ คามา นะครับผมคามา ในเด็กนี้นะครับผมแต่ในภาพรวมมันก็คือ The Judgment เป็นช่วงที่คุณเหมือนกับจะต้องตัดสินใจอย่างจริงจังอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะฮะเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณ จะต้องตัดสิน ก้าวข้าม ตัวตนบางอย่างของคุณอุปสรรคบางอย่างของคุณความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะทำให้คุณ ผมรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะฮะหรือว่าคุณจะได้พบโอกาสใหม่ๆนะครับผมซึ่งคามาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ เป็นสิ่งที่คุณจริงๆต้องการอยู่ในเบื้องลึกของ ความเขาเรียกอะไรจิตใต้สำนึกของคุณเน่ะเป็นความต้องการเบื้องลึก ฉะนั้นสำหรับใครที่ อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับ จิตวิญญาณ Consciousness หรือว่าจิตใต้สำนึกนะฮะแล้วก็จิตไร้สำนึกเนี่ย มันกำลังบ่งบอกว่ามันจะได้รับการตัดสินเร็วๆนี้จากการกระทำนะฮะใดๆนะฮะจากพลังงานใดๆจากจักรวาลนะครับผมซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้ความรักครั้งต่อไปของคุณเนี่ยผมคิดว่า มันจะค่อนข้างที่จะท้าทาย นะฮะ เราเปิดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมมันถึงท้าทายนะครับโอเคคนคนนี้เขาจะท้าทายคุณยังไง <laughs> พลังงานของเขานะฮะ Three of Pentacles Shadow Side The Temperance โอ้ความรักครั้งต่อไป ของพฤษภเนี่ยโดยเฉพาะใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภนะฮะลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ คุณจำเป็นที่จะคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ผมมองปราดเดียวเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเขาพิจิกแน่ๆนะครับผมเพราะเขามีความมานะพยายามนะฮะในเรื่องต่างๆคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับ ขยันหมั่นเพียรนะฮะดูแลเอาใจใส่แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เนียบเป๊ะ เนียบเป๊ะนะครับผม เนียบเป๊ะนะฮะ Three of Pentacles เป็นลักษณะที่เหมือนกับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีรายละเอียดเขาเป็นคนค่อนข้างที่ลงลึกในรายละเอียดเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์เป็นคนที่พยายามเข้าใจตัวคุณ เป็นคนที่พยายามเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะฮะ Three of Pentacles เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มุมานะแล้วก็เป็นคนที่ กระตือรือร้นตลอดเวลานะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณ โอเค Three of Pentacles The Shadow Side นะครับผม The Shadow Side The Shadow Side ผมมองว่า คนคนนี้เนี่ยออกแนวที่จะเป็นคนเหมือนกับ เข้ามา บงการนะครับผมเข้ามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เป็นคนที่เหมือนกับชอบเขาเรียกเจ้ากี้เจ้าการเป็นคนที่เหมือนกับบอกให้ทำอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับผมถามว่า ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนอะไรคุณได้มากไหมนะครับ The Shadow Side เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ค่อยๆเปลี่ยนตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้สึกเลยนะฮะคือเหมือนกับเขาเปลี่ยนคุณทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเพราะมันคือ shadow side shadow side shadow คือเงานะฮะ shadow side เนี่ยคือเป็นลักษณะที่ ทุกอย่างทุกๆก้าวเนี่ยเขาจะติดตามคุณเขาก็ตกลงเขาเป็นอะไร ตกลงเขาเป็นแฟนหรือเขาเป็นอะไรเขาจะเป็นเงาเราเขาจะสิงเราไหม <laughs> คือผมรู้สึกว่าความรักครั้งต่อไปเนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับ ยังไงพยายามที่จะติดตามตัวคุณนะฮะพยายามที่จะ เข้าใจตัวคุณพยายามที่จะอันหนึ่ง control คุณเอาชนะตัวคุณนะครับผมThe Shadow Side The Temperance ผมมองว่าคนคนนี้สามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้นะด้วยความมุ่งมั่นของเขาThree of Pentacles The Temperance คือผมรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบเข้ามาเปลี่ยนตัวคุณเลย คือเขาสามารถเปลี่ยนตัวตนคุณได้นะฮะคือเขาท้าทายไอ้ความท้าทายเนี่ยคืออย่างที่เขาบอกเลยคือเขามั่นใจว่าเขาจะเปลี่ยนตัวคุณได้เขามั่นใจว่าเขาจะเปลี่ยนสถานการณ์หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณได้ พฤษภอยากจะขำ <laughs> พฤษภเป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความที่เป็นธาตุดินด้วยความที่เป็นธาตุดินเป็นความยึดติดเป็นความ not in change นะฮะไม่ค่อยมีใครที่อยากจะเปลี่ยนถ้าคุณมีพลังงานของพฤษภนะฮะไม่ว่าจะเป็นลักษณะบุคลิกภาพวิธีการพูดลักษณะของการคิดนะครับผมหรือแม้กระทั่งเรื่องของการดำเนินความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างท้าทายและเขาคิดว่าคือเขาเห็นสิ่งที่คุณยึดอยู่อย่างนั้นสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของพฤษภก็คือคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนอะไรเป็นคนที่โอเค ยังไงก็ได้นะฮะเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดของคุณได้เขาจะให้คุณลุกออกมาแล้วก็ ทำความสัมพันธ์นะฮะความรักครั้งใหม่เนี่ยให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ผมยังมองไม่เห็นว่าพลังงานอะไรที่จะเข้ามาขัดขวางสิ่งที่เขาพยายามจะทำนะฮะ โอเค พลังงานในส่วนของคุณนะฮะ The Justice พลังงาน The Justice ขึ้นมากับ The Judgment เป็นลักษณะที่โอเคผมเข้าใจละคุณน่ะพร้อมที่จะไปกับเขาคุณพร้อมที่อยากจะให้เขาตัดสินนั่นเองนะฮะ The Justice เขาต้องเป็นคนที่คุณถูกใจมากๆแน่เลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโดยความที่เป็นธาตุดินพฤษภเนี่ยโดยเฉพาะลัคนาพฤษภเนี่ยเข็นยากมากๆนะครับผมยิ่งพูดยิ่งไม่ทำนะฮะยิ่งพูดยิ่งไม่ทำยิ่งยึดอยู่ยิ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีวิธีเพราะดูดิเขาพยายามคือเขาสามารถเปลี่ยนตัวคุณได้ด้วยพลังงานของ The Temperance The Temperance เนี่ยคือเขาเปลี่ยนตัวคุณได้อะThe Justice The Justice Eight of Pentacles Ten of Pentacles โอเคเข้าใจละนะฮะคนคนนี้เนี่ยเข้ามา แล้วก็มีพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากๆนะฮะซึ่งโอเคความเป็นพฤษภเนี่ยก็ด้วยความเป็นพฤษภและด้วยความเป็นวีนัสด้วยความที่เป็นเรื่องของfood and shelter เรื่องของ medium เรื่องของสื่อของการสื่อตัวกลางเนี่ย Eight of Pentacles นะคนคนนี้เนี่ย ค่อนข้างมีฐานะนะครับคนคนนี้ค่อนข้างมีฐานะแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีฐานะด้วยเนี่ย เขาจะต่อยอดนะฮะ ฐานะมีฐานะอะไรครับฐานะยากจน <laughs> ไม่ใช่ครับคือ เป็นลักษณะอย่างนี้ บางคนนะคิดว่าโอ้มันจะรวยขึ้นล้นฟ้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือทุกคนมีเลเวลของตัวเองอยู่นะฮะ คุณเลเวลแบบนี้นะครับผมคนคนนี้จะเข้ามาและช่วยผลักดันคุณขึ้นนะฮะสมมุติว่า คุณอยู่ระดับ ล้านก็จะขึ้นเป็น10ล้านแต่ถ้าคุณอยู่ระดับแสนมันก็จะขึ้นระดับล้านอะไรอย่างนี้อยู่ระดับหมื่นมันก็จะขึ้นระดับแสนอะไรแบบนี้นะฮะมันไม่ใช่แบบ จาก ระดับหมื่นไปขึ้นเป็น10ล้านอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับEight of Pentacles Ten of Pentacles โอเค ผมคิดว่าตัว คือคนคนนี้อันที่หนึ่งเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาเปลี่ยนคุณได้เขามีวิธีเปลี่ยนคุณได้และเขารู้ว่าตัวคุณ นะครับชอบอะไร <laughs> นะครับผม เป็น money I love you แบบนี้นะครับผม คือพฤษภเนี่ย มี 2-3 อย่างที่จะทำให้ตัวคุณเปลี่ยนได้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาหาร food shelter เรื่องของ luxury เรื่องของการเงินนะครับซึ่งผมคิดว่าคนคนนี้คงอัดฉีดเงินเข้าไปค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะสายเปย์นี่เองนะฮะความรักครั้งใหม่ของพฤษภนี่คือสายเปย์ <laughs> แล้วคุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนคุณที่พร้อมที่จะไปกับเขานะฮะ ผมรู้สึกว่าเพราะว่าพลังงานของ The Temperance กับ The Justice เนี่ยมันสอดคล้องแล้วมันพร้อมที่จะเปลี่ยน คราวนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอ้ดีมากๆนะฮะ Queen of Cups Queen of Cups นะคุณจะได้คือคุณจะเข้าใจความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันสามารถดำเนินไปเพราะอะไรนะฮะคือแน่นอนมันจะมีจุด 1 2 3 4 ที่คุณต้องการแล้วก็ Queen of Cups เนี่ยถ้าคุณเห็น นี่คือ เหมือนดอกกุหลาบถ้ามันเล็กอ่ะคุณอาจจะมองไม่เห็นเป็นกุหลาบแต่มันคือกุหลาบเนาะเนี่ยมันคือกุหลาบ Queen of Cups นะฮะมันคือลักษณะที่เหมือนกับ ในความสัมพันธ์นี้ถูกพิจารณาแล้วตั้งใจแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าใครต้องการความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็จงเปิดรับพลังงานนะครับผมจงค้นหาและจง อย่าหยุดอยู่ตรงนี้เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นะฮะพลังงานมันเข้ามาหาคุณแล้วนะครับผมถ้าใครยังหาไม่เจอเนี่ยผมขอให้คุณโชคดีเพื่อที่จะค้นหาพลังงานนี้ให้เจอนะครับผม Queen of Cups Eight of Wands เห็นไหมว่ามันเป็นพลังงานที่คุณต้องค้นหา ผมรู้สึกว่าถ้าถามว่าคนคนนี้จะอยู่ที่ไหน เขาอยู่ต่างที่ เขาอยู่ที่ไกล เขาอยู่ต่างประเทศ ผมรู้สึกอาจจะเป็นลักษณะที่คุณต้องใช้เทคโนโลยี ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้อะไรแบบนี้ฮะ คุณอาจจะไม่ได้เจอคนคนนี้ได้ด้วย คือมันไม่ใช่คนที่อยู่ละแวกนี้ครับผม ไม่ได้เป็นคนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยเดิม ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เป็นคนที่ ยังไง คือไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณอ่ะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ เพราะบางส่วนเนี่ยคุณก็เปิดรับพลังงานมาแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าด้วยความที่ พลังงาน Eight of Wands เนี่ยมันจะต้องมีการค้นหานะครับ มีการกระทำนะฮะ มีการเหมือนมี action นะฮะ มี movement แล้วก็ Eight of Pentacles เมื่อคุณค้นหานี้แล้วนะฮะ คุณค้นหาพลังงานนี้แล้วนะ พลังงานเนี้ยจะอยู่กับคุณนานเลย จะอยู่ จนคือความคืบหน้าตัวเนี้ย เพราะว่า Eight of Pentacles เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับ cycles มันเหมือนกับเป็นวัฏจักรอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะเหมือนอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็อยู่กับเขาไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเรื่องของทรัพย์สินนะครับผม เรื่องของสิ่งที่ตัวคุณเคยพลาดโอกาสอะไรบางอย่าง เพราะว่าแน่นอน คนที่เป็นพฤษภเนี่ยก็มักจะพลาดโอกาสอะไรไปหลาย ๆ อย่าง ถ้าโอกาสนั้นเป็นโอกาสที่แบบต้องรีบคว้าไว้ฉวยไว้นะฮะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็ออก action ช้ากว่าคนอื่นเขานะครับ Eight of Pentacles โอเคนะฮะ แค่นี้เดี๋ยวเราไปดู พลังงานของ Deck Botanical Inspiration นะครับผม ความสัมพันธ์นี้นะฮะ ความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะ Botanical Inspiration ต้องการจะบอกอะไรคุณนะครับ เหมือนรู้สึกเหมือนสายเปย์จอมบงการบุญทุ่มแล้วก็จะมาเปลี่ยนตัวคุณนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสายเปย์ก็ปฏิเสธเขาไป <laughs> แต่ผมเอาได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ เสียดายเราไม่มีอะไรเป็นทอรัส เราไม่มีอะไรเป็นทอรัสนะครับ โอเค Crocus นะฮะ cheerfulness it's spring it is spring again the earth is like child just know poem by heart โอเค cheerfulness it's spring again คือ คนที่เข้ามาเนี่ยความรักครั้งต่อไปจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นสดใสนะฮะ Earth is like a child that knows poem by heart เหมือนกับ คืออันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนคำกลอนนะแต่ที่ผมตีความผมรู้สึกว่า โลกเราเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราเรียนรู้ต่างๆเราเรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสบการณ์ของเรานะครับผมคราวนี้ผมรู้สึกว่าความรักครั้งต่อไปของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยประสบการณ์ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะสามารถ ใช้ประโยชน์แล้วก็เอามาพัฒนาตัวคุณนะครับ cheerfulness ความร่าเริงสดใส โอเค ร่าเริงสดใสเหมือนสไปรท์ในตัวเธอนะครับอ้าวสไปร์เข้านะครับ <laughs> โอเค โคคาโคล่านะครับผมเป๊ปซี่ก็ได้เป๊ปซี่นะครับ ผมเป็นคนรุ่นใหม่ <laughs> โอเคอ่ะนั่นคือพลังงานของทอรัสนะฮะ ราศีพฤษภนะครับผมดาวลัคนาพฤษภนะฮะลัคนาราศีพฤษภดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภนะฮะฝากกดไลค์กดแชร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 ์ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดอะไรนะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะฮะ